I my heart is my heart is yours. My heart your
สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับรูปแบบของการเล่นระดับนะครับหลังนี้จะเรียกว่าเป็นแบบชั้นครึ่งนะครับหรือบางคนจะเรียกว่าเป็น2ชั้นก็ได้นะครับเพราะฝั่งหนึ่งมันจะเป็นชั้นเดียวอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น2ชั้นนะครับเพราะว่าหลังนี้นะครับถือว่ายกพื้นค่อนข้างสูงนะครับหลังนี้จะแสดงออกความที่เป็นโมเดิร์นทันสมัยนะครับสังเกตได้งานกระจกเยอะนะครับแล้วก็รูปทรงหลังคาวัสดุตกแต่งนะครับพวกฝ้าชายคาพวก ชุดเชิงชายที่เป็นเหล็ก C Channel นะครับหรือว่าจะเป็นใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ SCG C Channel ก็ได้นะครับรูปแบบทำออกมาเหมือนกันแต่ว่ามุมมองความแข็งแรงคงทนก็จะสู้เหล็กไม่ได้นะครับแต่ในแบบเบื้องต้นเราจะระบุให้เป็นเชิงชายของ C Channel นะครับ ดูรูปแบบรอบๆอาคารกันนะครับ ตัวอาคารจะเล่นเป็นโทนสีขาวนะครับก็จะตัดด้วยสีเทานะครับนิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นมิติชัดเจนนะครับในบางจุดบางส่วนนะครับแล้วก็มีงานตกแต่งที่เป็นตัวหินประดับนะครับอยู่ประมาณ2จุดนะครับเพื่อเป็นตัวตัดสายตานะครับถ้าสีขาวมากไปก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูจืดไปนิดนึงนะครับก็เลยมีกลุ่มที่เป็นระแนงแนวตั้งนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับสำหรับสัดส่วนนะครับตัวบ้านนี่ต้องถือว่าเป็นกึ่งๆทรงกล่องบวกกับโมเดิร์นนะครับก็ไม่ใช่กล่องจนแบบแทบจะมองไม่เห็นหลังคานะครับก็ยังมีหลังคาที่เป็นโมเดิร์นเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้ามันกล่องเกินไปแล้วมันซ่อนหลังคาข้างในมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของฝนสาดเรื่องของแดดส่องนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลย ออกแบบให้มีชายคานะครับเพื่อให้ป้องกันแดดป้องกันฝนนะครับส่วนเรื่องหลังนี้นะครับแสงนะครับที่เข้าอาคารต้องบอกว่าแสงเข้าอาคารเยอะมากนะครับเพราะว่ากระจกเนี่ยฝั่งหน้าบ้านนี่ถือว่าเยอะนะครับแต่ถ้าเรามองด้านข้างนะครับ ด้านข้างกระจกจะไม่เยอะนะครับด้านหลังนี่ก็ไม่เยอะนะครับแต่หน้าบ้านนี่แบบ กระจกนะครับเยอะมากเพราะฉะนั้นหลังนี้นะครับไม่เหมาะที่จะหันหน้าไปทางทิศใต้หรือทิศตะวันตกนะครับสำหรับตัวบ้านหลังนี้อย่างทิศใต้เนี่ยแดดจะส่องทั้งวันเลยนะครับส่องในแนวมุมเอียงนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับส่วนทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกก็คือแดดจะส่องช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายจนถึงเย็นนะครับแล้วส่องเข้ามาแบบเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าฝั่งทิศใต้ก็ยังแบบเอียงๆหน่อยนะครับเป็นมุมเอียงนะครับแต่ถ้าทิศตะวันตกเนี่ยช่วงบ่ายนะครับเป็นต้นไปนี่คือแดดส่องเข้ามาในตัวบ้านเต็มๆถ้าเลือกหันหน้าบ้านนะครับหลังนี้แนะนำให้หันหน้าบ้านไปทางทิศตะวันออกและก็ทิศเหนือนะครับส่วนทิศที่ดีที่สุดนะผมมองว่าควรจะเป็นทิศเหนือนะครับ เพราะว่าทิศเหนือเนี่ยแดดจะไม่ส่องเลยนะครับทั้งวันเพราะว่าดวงอาทิตย์มันจะวนไปฝั่งหลังบ้านนะครับก็คือฝั่งทิศ ใต้นั่นเองนะครับส่วน ทิศตะวันตกก็จะส่องเข้ามาผนังด้านข้างแค่นั้นเองจึงทำให้หน้าบ้านเนี่ยแดดจะไม่ส่องนะครับส่วนถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับก็แน่นอนช่วงเช้านะครับแดดส่องแน่นอนแต่แดดช่วงเช้าเนี่ยมันจะเป็นแดดที่อ่อนๆนะครับไม่ใช่แดดแก่ๆเหมือนช่วงบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากบ่ายลงไปนี่ไม่ต้องห่วงครับหน้าบ้านนี้ตัวบ้านเนี่ยบังแดดนะครับเสร็จแล้วมันจะมีร่มเงานะครับที่ตัวบ้านบังไว้นะครับบริเวณหน้าบ้านนี่ร่มเย็นสบายเลยนะครับถ้าปลูกต้นไม้นี่โอ้โหผมว่ามันน่านั่งมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันเลยดีกว่านะครับฟังก์ชันว่ามันจะน่าใช้สอยแค่ไหนนะครับหลังนี้นะครับจะประกอบไปด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับห้องน้ำกับห้องนอนจะแยกนะครับระหว่างชั้นบนกับชั้นล่างนะครับโดยชั้นบนจะมี2ห้องนอนนะครับแล้วก็ใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับห้องน้ำก็ออกแบบให้ใหญ่โตเลยนะครับก็ใช้ร่วมกันนะครับ นี่นะครับเข้ามาก็จะเจอโซนแห้งนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้าชักโครกนะครับส่วนโซนด้านในก็จะเป็นโซน shower นะครับพื้นที่ถือว่ากว้างนะครับสามารถวางอ่างอาบน้ำได้เลยนะครับขนาดของห้องนอนขนาดของห้องน้ำนะครับแบบนี้นะครับมาดูโซนข้างล่างนะครับที่เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนด้านล่างก็สะดวกเหมือนกันนะครับมีห้องน้ำแต่ไม่ใช่ห้องน้ำในตัวนะครับแต่พูดถึงการใช้สอยเนี่ยสะดวกเพราะว่าประตูระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับการที่จะเดินมาเข้าห้องน้ำก็ใช้เวลาเดินไม่นานนะครับ ส่วนการใช้สอยอาคารนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับที่จอดรถนี่ ต้องบอกเลยว่าจอดได้ประมาณ2คันนะครับถ้าเป็นรถยนต์นะครับเป็นลักษณะการจอดต่อกันนะครับเดี๋ยวมาเช็คความสูงกันนะครับ
ค่าสูงจะอยู่ที่เท่าไหร่ ครับ
ความสูงอาคารตรงนี้นะครับอยู่ที่2.60 เมตรนะครับก็ถือว่าจอดรถได้สบายเลยรถ Fortuner รถกระบะยกสูง Pajero หรือว่ารถตู้ก็สามารถจอดได้นะครับผมระดับที่2นะครับก็คือระดับระเบียงระเบียงจะมีบันได1 2 3 4 5 5 ขั้นนะครับ5ขั้นก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ1.20 เมตรนะครับพื้นบ้านภายในนะครับจะสูง1.20 เมตรระเบียงก็ประมาณ1.10 เมตรนะครับ ส่วนชั้นบนก็ ถัดจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ ประมาณ บวกคานอีก50เซนนะครับ ก็เป็น3เมตร10นะครับ นี่คือระดับชั้นบนสูงจากพื้นที่จอดรถนะครับ มาดูฟังก์ชันกันนะครับ สมมติเราจอดรถเสร็จเราเดินขึ้นมาระเบียงนะครับ เราเข้ามาสู่โถงภายในโถงตรงนี้ต้องบอกว่ากว้างมากเลยนะครับ ก็คือเป็น center ของตัวบ้านนะครับ ก่อนที่เราจะเดินไปสู่จุดต่างๆของห้องนะครับ ถ้าเดินมาข้างหลังก็จะเจอห้องครัว เดินขึ้นบันไดข้างบนก็จะเป็นห้องนอน2ห้องนะครับ ส่วนเดินมาหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้จะมีช่องทางเดินนะครับ เดินเข้ามาจะเจอกับห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นชุดโซฟาแล้วก็ home theater ได้เลยนะครับ ปิดประตูรับรองไม่รบกวนคนที่นอนอยู่ข้างบนนะครับ แต่อาจจะรบกวนคนที่นอนอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่นอนดึกก็แนะนำนอนด้านล่างก็ได้นะครับ แต่ใครไม่ต้องการเสียงรบกวน เพราะบางคนดูทีวีดูละครอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลือกนอนด้านบนได้เลยนะครับ ปิดประตูตรงนี้เปิดดูหนังฟังเพลงเสียงไม่รบกวนแน่นอนนะครับสำหรับห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็จะมีประตูเข้านะครับ แล้วก็สะดวกนิดนึงก็จะมี ประตูออกมายังลานซักล้างด้านหลังนะครับลานซักล้างตรงนี้มีหลังคาคลุมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยครับมีหลังคาคลุมนะครับ เราจะวางเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าหรือว่าอะไรหลายๆอย่างได้เลยนะครับ ตรงนี้จะขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดยังได้เลยนะครับ ผมหรือจะตากผ้าโดยที่แบบตากในร่มนะครับ เพื่อป้องกันฝนสมมุติเราไม่อยู่บ้านนะครับ ก็เพิ่มราวตากผ้าบริเวณนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะตากใต้ถุนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ติดเลือกถ้าไม่ติดรถยนต์นะครับผมสำหรับ ขนาดตัวอาคารนะครับ ตัวอาคารนะครับจะมีขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ 10 เมตร 50 เซนนะครับ แต่ไม่รวมส่วนที่ยื่นนะครับ ส่วนที่ยื่นตรงนี้ก็ยื่นออกมาประมาณเมตรหนึ่งครับ ถ้ารวมกันก็เป็น 11.5 นะครับ แต่ผมวัดดึงเป็นความกว้างหลักก็แล้วกันนะครับ ส่วนความลึกนะครับ ถ้าวัดจากหน้าระเบียงนะครับ ถึงห้องครัวนะครับ ผนังด้านหลังนะครับ จะอยู่ที่ 13.1 ก็คือ 13 เมตร 10 เซนนะครับสำหรับขนาดห้องนอนนะครับบ้านหลังนี้จะแบ่งเป็น 3 ช่วงเสานะครับ ช่วงเสา3เมตร50 เท่ากันหมดเลยนะครับ จะต่างกันที่ความลึกนะครับตรงนี้ผมไม่ได้ให้ระยะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ห้องนอนห้องหน้านะครับ จะมีขนาด3เมตร50ครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนี้มีขนาด2เมตร50นะครับวางอ่างอาบน้ำได้นะครับ อ่างอาบน้ำก็จะมีหลายไซส์นะครับ ไซส์ที่เป็นมาตรฐานส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เมตร75นะครับ หรือ2เมตรนะครับ วางได้สบายเลยนะครับส่วนห้องนอนด้านหลัง ตรงนี้ก็น่าจะ3เมตร50โอ้สรุปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ห้องนอน3ห้องนะครับ มีขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็คือ3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ แต่เดี๋ยวผมวัดตรงนี้ก่อน ตรงนี้น่าจะ แคบกว่าเขานิดนึง แคบกว่าจริงด้วยครับห้องนอนด้านล่างนะครับจะแคบกว่านิดนึงนะครับก็อยู่ประมาณ3เมตร10เซนนะครับส่วนห้องอื่นห้องนั่งเล่นห้องครัว3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับส่วนห้องที่กว้างหน่อยก็คือห้องโถงตรงกลางนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้นะครับวัดแบบรวมบันไดไปเลยนะครับเพราะว่าเป็น พื้นที่โซนเดียวกันนะครับตรงนี้อยู่ที่5เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับ ความกว้างก็จะกว้างนิดนึงนะครับก็อยู่ประมาณ4เมตร80นะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องของขนาดที่ดินนะที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับสำหรับขนาดที่ดินนะครับก็เหมือนเคยครับผมแนะนำก็คือรอบบ้านควรจะห่าง2เมตรนะครับหลังบ้านก็เช่นกันครับ2เมตรส่วนหน้าบ้านนะครับถ้า2เมตรก็แคบไปนะครับ3เมตรกำลังดีเพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องจัดสวนนะครับเราก็ต้องเปิดพื้นที่หน้าบ้านหน่อยนะครับเพื่อทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับเว้นไว้อย่างน้อยสัก3เมตรนะครับสรุปนะครับที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับมีความกว้างนะครับไม่ควรน้อยกว่า 14.5 เมตรนะครับส่วนความลึกนะครับไม่ควรน้อยกว่า 18.10 เมตรนะครับนี่คือเรื่องของขนาดที่ดินนะครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างนะครับถ้าเรื่องงบประมาณเดี๋ยวเราจะย้อนไปวิเคราะห์ตัวอาคารกันนะครับถ้าสังเกต นะครับรูปแบบอาคารเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นเรียกว่าโมเดิร์นแล้วมีการตกแต่งค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะกระจกนะครับแล้วก็ระเบียงก็ยังเป็นระเบียงกระจกนะครับตัวนี้ก็จะราคาแพงกว่าราวระเบียงทั่วไปนะครับส่วนหลังคาก็ตกแต่งแบบคืออาจจะมุงด้วยเมทัลชีตก็จริงนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องของฝ้าไม้ระแนงนะครับเข้ามา เพิ่มมาด้วยนะครับไม่ใช่ฝ้าสมาร์ทบอร์ดทั่วไปที่ราคามันจะถูกกว่านะครับตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เชิงชายตัวนี้ก็แพงกว่าเชิงชายธรรมดาด้วยนะครับเป็นเชิงชายรูปแบบของ C Channel นะครับส่วนงานผนังก็ แทบจะไม่มีอะไรนะครับก็เป็นผนังฉาบเรียบทาสีธรรมดานะครับก็มีตกแต่งหินประดับนิดนึงนะครับแค่2จุดนะครับไม่เยอะถือว่าไม่เยอะนะครับ ส่วนงานตกแต่งอย่างอื่นก็จะมีไม้ระแนงแนวตั้งนะครับตรงนี้จะเป็นงานเหล็กนะครับแล้วก็กุด้วยไม้สำเร็จรูปนะครับดูดีครับจริงๆดูดีมากระแนงลักษณะนี้นะครับโทนสีก็จะเข้ากับโทนที่เป็นฝ้าไม้ระแนงนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นมานิดนึงก็คือเรื่องของหลังคาสแลบตรงนี้นะครับตรงนี้เรียกว่าหลังคาสแลบหลังคาตรงนี้เทด้วยปูนนะครับคือช่างต้องเข้าแบบแล้วก็ผูกเหล็กแล้วก็เทด้วยปูนจึงทำให้ตรงนี้ มันค่าก่อสร้างมันจะบวกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสรุปเลยนะครับหลังนี้นะครับผมจะตีราคานะครับต่อตารางเมตรนะครับที่สูงกว่าปกติเพราะปกติผมจะตีที่ 12,000 บาทแต่หลังนี้นะครับด้วยรูปทรงรูปแบบนะครับและการก่อสร้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพรีเมียมขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับหลังนี้ผมจะตีราคาสักประมาณตารางเมตรละ 14,000 บาทนะครับผมจะแยกนะครับตัวบ้านแล้วก็ใต้ถุนใต้ถุนนี้ผมจะตีราคาให้ตารางเมตรละ 10,000 นะครับเพราะว่าใต้ถุนนี่แบบแทบไม่มีอะไรเลยถ้าเราไปตีรวมทั้งหมดมันจะดูว่าบ้านมันแพงเกินความจริงนะครับ เพราะฉะนั้นผมแยกให้แล้วนะครับชั้นบน122ตารางเมตรชั้นล่าง33ตารางเมตรนะครับทั้งหมด155ตารางเมตรนะครับชั้นบนนะครับ122ตารางเมตร คูณ 14,000 บาทนะครับ ตกไปที่ 1.7 ล้านนะครับจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ 1.7 ล้าน ต่อมานะครับชั้นล่างนะครับ33ตารางเมตรผมจะคูณ 10,000 เข้าไปนะครับ อยู่ที่ 330,000นะครับผมจะบวกที่ประเมินครั้งแรกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะปัดเป็นตัวเลขกลมๆก็ได้นะครับ1,700,000นะครับ 1,700,000 บวก 330,000รวมแล้วนะครับค่าก่อสร้างโดยประมาณนะครับหลังนี้อยู่ที่ 2,300,000นะครับถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ2ล้านนะครับไงบ้างครับราคาโดนใจกันไหมครับสำหรับบ้านหลังนี้รูปทรงนะครับต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็มีความโมเดิร์นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
I